คนมาเที่ยวนครพนมมากมาย คนต่างจังหวัด เยอะแยะเลย มีห้องน้ำ คนต่างจังหวัดมาเที่ยวนครพนม มาก เชิญเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวนครพนมนะคะ ลานพญานาค วิวทิวทัศน์สวยงาม ดึกแล้วจะกลับบ้านละ สวยงามมากๆเลย มีดาวกระจายด้วย ครับผม กลับครับ กลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ